เอาสมาชิกคนใหม่ของบ้านมาส่งครับ ใหม่ กล่อง TrueID TV Gen 3 มาพร้อมเน็ตบ้าน True เพื่อทุกเจนในบ้าน กล่องเดียวที่ให้คุณสนุกกับ AI เกมสนุกล้ำ อุ้ย ออกกำลังกายเหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวกับ AI Fitness ร้องคาราโอเกะเพลงฮิตจากแอปเพลิน ครั้งแรกกับ AI อัจฉริยะเชื่อมทุกการเคลื่อนไหว และระบบสั่งการด้วยเสียง
ขอเพลงแดนซ์หน่อยสิ
กล่องเดียวที่ให้คุณมากกว่าความบันเทิง กล่องทีวี AI ที่ทุกบ้านต้องมี ฟรี เพียงสมัคร True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับ 1 ถึง 31 ธันวาคมนี้ สมัครเลย True Online เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกัน